จัดไปเข้มๆเจาะสถิติหลังเกมลิเวอร์พูลบุกเจ๊าฟูแลม 1-1 รวม 2 นัดชนะ 3-2 ทะลุชิงชนะเลิศคาราบาวคัพ 2023-24 จัดไปเข้มๆเจาะสถิติหลังเกมหงส์แดงลิเวอร์พูลภายใต้การนำทีมผู้จัดการทีมชาวเยอรมนีบุกไปเสมอเจ้าสัวน้อยฟูแลมที่มีมาโกซินวาเทรนเนอร์ชาวโปรตุเกสกุมบังเหียนด้วยสกอร์ 1-1 รวม 2 นัด ชนะ 3-2 ทะลุชิงชนะเลิศคาราบาวคัพ 2023-24 พบกับสิงโตน้ำเงินครามเชลซีที่ไปยืนรอที่อยู่ก่อนแล้ว ทั้งนี้มีสถิติที่น่าสนใจหลังจบเกมดังกล่าวของหงส์แดงลิเวอร์พูลเมื่อพวกเขาสามารถยิงได้ 13 ประตู หรือมากกว่าเป็นครั้งที่ 5 ในการแข่งขันลีกคัพชื่อคาราบาวคัพในปัจจุบัน โดยที่ 4 ครั้งก่อนหน้านี้ 16 ประตูปี 1994-95 20 ประตูปี 2000-01 13 ประตูปี 2002-03 14 ประตูปี 2011-12 สามารถคว้าแชมป์ได้ทั้งหมด และกับซีซั่น 2023-24 ล่าสุดนี้ที่ยังเหลืออีกหนึ่งเกมในรอบชิงพวกเขายิงไปได้แล้ว 13 ประตู นอกจากนี้พลพรรคเดอะคอปยังสร้างสถิติผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศลีกคัพ คาราบาวคัพ เป็นครั้งที่ 14 มากกว่าทีมอื่นๆ และเป็นครั้งที่ 3 ที่พวกเขาทำได้ภายใต้การนำทีมโดยมีเพียงบอบเพชรลีเท่านั้นที่ทำได้บ่อยกว่าในฐานะนายใหญ่ของทีมด้วยจำนวน 4 ครั้ง